สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรินทรา มาตรา รหัสนักศึกษา 6540311525 จะมานำเสนอแผนธุรกิจผลิตภัณฑ์แผ่นฝ้าเพดานจากเส้นใยธรรมชาติค่ะ บทสรุปผู้บริหาร บริษัทสายใยฝ้าจำกัด เป็นสถานประกอบการตั้งอยู่ที่ 199 หมู่ที่ 9 ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 84100 ทำธุรกิจผลิตแผ่นฝ้าเพดานจากเส้นใยธรรมชาติ เป็นธุรกิจที่มุ่งเน้นการผลิตสินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้วัตถุดิบหลักจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น เส้นใยสับปะรด ซึ่งเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติด้านความแข็งแรง น้ำหนักเบา และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แนวความคิดและผลิตภัณฑ์ ธุรกิจนี้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน นำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นแผ่นฝ้าเพดานที่ทนทาน น้ำหนักเบาและปลอดภัยต่อสุขภาพ ราคาขายสามารถแข่งขันได้ โดยจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนร้านวัสดุก่อสร้างและออนไลน์ สภาวะตลาดและการแข่งขัน ตลาดวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยธุรกิจมีข้อได้เปรียบจากการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ช่วยลดต้นทุนและสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่อง กลยุทธ์ทางการตลาดและการผลิต เน้นจุดเด่นด้านสิ่งแวดล้อม ใช้การตลาดดิจิทัล เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายหลัก เช่น ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ นักออกแบบภายใน และผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม กำลังการผลิตจะอยู่ที่ 2,000 แผ่นต่อเดือน โดยใช้เส้นใยสับปะรด 2-3 ตันต่อวัน และวัตถุดิบอื่น ๆ ค่ะ ประวัติความเป็นมาหรือแนวคิดในการจัดตั้งธุรกิจ ประวัติความเป็นมาค่ะ บริษัทสายใยฝ้าจำกัดเริ่มต้นจากการศึกษาและวิจัยวัสดุธรรมชาติที่สามารถใช้แทนวัสดุสังเคราะห์ที่นิยมในตลาด โดยมุ่งเน้นการเลือกวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานในงานก่อสร้างที่มีความทนทานและประสิทธิภาพสูง ภายใต้แนวคิดนี้ บริษัทจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแผ่นฝ้าเพดานใช้วัสดุธรรมชาติ ในการผลิตเพื่อตอบโจทย์ตลาดในยุคปัจจุบันที่มุ่งเน้นการสร้างสังคมยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แนวคิดในการจัดตั้งธุรกิจ ธุรกิจของสายใยฝ้าจำกัดนะคะ มีความมุ่งมั่นในการผลิตแผ่นฝ้าเพดานจากเส้นใยธรรมชาติค่ะ ก็คือเส้นใยสับปะรด จากวัสดุยั่งยืนและสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับตลาดวัสดุก่อสร้างที่ต้องการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และเพื่อช่วยลดการใช้วัสดุที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม บริษัทเชื่อมั่นว่าการลงทุนในเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการใช้วัสดุจากธรรมชาติในการผลิต ช่วยให้เราสามารถสร้างความแตกต่างในตลาดและตอบโจทย์ผู้บริโภค ที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะ เป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายแผ่นฝ้าเพดานจากเส้นใยธรรมชาติที่มีคุณภาพสูง โดยมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดยั่งยืน และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคม สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นตัวเลือกแรกของผู้บริโภคที่ใส่ใจในคุณภาพและความยั่งยืนในทุกๆการก่อสร้างค่ะ พันธกิจ 1. การผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มุ่งมั่นในการผลิตแผ่นฝ้าเพดานที่มีคุณภาพสูงจากเส้นใยธรรมชาติ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีความทนทานสวยงามและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน 2. ส่งเสริมการใช้วัสดุยั่งยืน มุ่งเน้นการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสนับสนุนการใช้วัสดุก่อสร้างที่ยั่งยืน 3. การเติบโตอย่างยั่งยืน มุ่งมั่นที่จะเติบโตในตลาดในประเทศ โดยการขยายฐานลูกค้าพร้อมกับคำนึงถึงผลกระทบของสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลิตภัณฑ์และบริการนะคะ ขนาดอัตราส่วนผสมนะคะ ขนาดของแผ่นฝ้าจะอยู่ที่ 60 เซนติเมตรคูณ 60 เซนติเมตรและ 120 เซนติเมตรคูณ 120 เซนติเมตร ความหนาจะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีเส้นใยธรรมชาติคือเส้นใยสับปะรดค่ะ ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีคุณสมบัติช่วยลดทรัพยากรที่ไม่ยั่งยืน และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะ วัสดุประสานใช้ซีเมนต์และเรซินในการประสานเส้นใยให้เกิดความแข็งแรงและคงทน สามารถป้องกันความชื้นและเสียงได้ สารเติมแต่ง สารเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น สารป้องกันเชื้อรา และแมลง สารกันไฟ เพื่อให้แผ่นฝ้าสามารถใช้งานได้ในระยะยาวและปลอดภัยค่ะ บรรจุภัณฑ์และการจัดเก็บนะคะ บรรจุภัณฑ์แผ่นฝ้าเพดานจากเส้นใยธรรมชาติจะถูกบรรจุในกล่องที่ทำจากกระดาษรีไซเคิลที่มีความแข็งแรง และสามารถป้องกันการกระแทกหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการขนส่งค่ะ การจัดเก็บ ผลิตภัณฑ์ควรจัดเก็บในที่แห้ง อากาศถ่ายเทสะดวก หลีกเลี่ยงการโดนแสงและความชื้นโดยตรง เพื่อรักษาคุณภาพและความคงทนของวัสดุค่ะ การวิเคราะห์อุตสาหกรรมและการวิเคราะห์ตลาดนะคะ ตลาดเป้าหมาย ตลาดในประเทศ ผู้รับเหมาและนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เป็นกลุ่มที่มีความต้องการวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการก่อสร้าง เช่น บ้าน คอนโดมิเนียม หรืออาคารสำนักงานค่ะ เจ้าของบ้านหรือผู้ที่ปรับปรุงที่อยู่อาศัย เป็นผู้ที่ต้องการวัสดุตกแต่งภายในที่ปลอดภัย มีความสวยงามและยั่งยืน องค์กรภาครัฐและเอกชน โครงการก่อสร้างที่เกี่ยวกับโรงเรียน โรงพยาบาล และอาคารราชการค่ะ ตลาดต่างประเทศ ยุโรปและอเมริกาเหนือ ตลาดที่เน้นวัสดุที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและตอบโจทย์มาตรฐานการก่อสร้างสีเขียว เอเชีย ประเทศที่กำลังพัฒนามีความต้องการวัสดุใหม่ๆ เช่น จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ที่ให้ความสำคัญกับการตกแต่งแบบธรรมชาติ ตลาดเฉพาะกลุ่ม โครงการก่อสร้างสีเขียว ลูกค้ากลุ่มนี้มองหาวัสดุยั่งยืนเพื่อตอบโจทย์มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ กลุ่มลูกค้าที่หลีกเลี่ยงวัสดุที่มีสารเคมีอันตรายค่ะ รายละเอียดเปรียบเทียบคู่แข่งนะคะ ดังแสดงในตารางนะคะ จะเป็นตารางแสดงรายละเอียดเปรียบเทียบคู่แข่งค่ะ ในทางวัตถุดิบนะคะของเรานะคะ จะเป็นเส้นใยธรรมชาติก็คือเส้นใยสับปะรดค่ะ ของคู่แข่งอาจเป็นโลหะ PVC ยิปซัมหรือพลาสติกค่ะ คุณสมบัติเด่นนะคะ ของเรายั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อสุขภาพ ของคู่แข่งนะคะ อาจมีราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย หรือทนทานทนต่อความชื้น ต้นทุนในการผลิตนะคะของเรานะคะจะสูงกว่าเนื่องจากวัตถุดิบของเรา แล้วก็การออกแบบของเราค่ะ ของคู่แข่งอาจจะมีต้นทุนต่ำกว่า เพราะว่าของเขาเป็นกระบวนการผลิตอัตโนมัติค่ะ ราคาในตลาดนะคะของเราจะอยู่ที่ราคากลางถึงสูงค่ะ ของคู่แข่งจะมีตั้งแต่ต่ำกลางสูงเลยค่ะ ความนิยมในตลาดนะคะ ของเราจะเพิ่มขึ้นตามกระแสรักโลกค่ะ ของคู่แข่งจะเป็นที่นิยมในตลาดโดยรวมค่ะ ความยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ของเราจะมีความยั่งยืนที่สูงค่ะ ของคู่แข่งจะมีความยั่งยืนที่ต่ำค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ ของเราเป็นลูกค้าที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมค่ะ ของคู่แข่งนะคะเป็นผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นโอกาสทางการตลาดค่ะ ของเราจะมุ่งเน้นไปที่โครงการที่เน้นวัสดุธรรมชาติค่ะ ส่วนของคู่แข่งจะเป็นตลาดผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยของธุรกิจหรือ SWOT Analysis นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ปัจจัยนะคะ ปัจจัยภายนอกคือโอกาสค่ะ ความนิยมในการใช้วัสดุก่อสร้างสีเขียวและรักสิ่งแวดล้อม การสนับสนุนจากภาครัฐในการส่งเสริมการใช้วัสดุสีเขียว การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตค่ะ ในด้านของอุปสรรคนะคะ การแข่งขันจากวัสดุแบบดั้งเดิมที่มีราคาถูกกว่า ความตระหนักของผู้บริโภคที่อาจจะยังไม่สูงพอเกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่สูงอาจทำให้ราคาผลิตภัณฑ์สูงค่ะ ปัจจัยภายในนะคะ จุดแข็ง ผลิตภัณฑ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ปลอดภัยต่อสุขภาพและไม่มีสารเคมี สามารถออกแบบได้หลากหลายตามความต้องการค่ะ จุดอ่อนนะคะ ต้นทุนการผลิตจะสูงกว่าแบบดั้งเดิม กระบวนการผลิตซับซ้อนและอาจใช้เวลานาน การจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพในปริมาณที่เพียงพอค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะ มีโอกาสสำคัญจากความนิยมในวัสดุก่อสร้างสีเขียว และการสนับสนุนจากภาครัฐ รวมถึงการขยายตลาดต่างประเทศ อย่างไรก็ตามอุปสรรคหลักคือการแข่งขันวัสดุราคาถูก และความท้าทายในด้านต้นทุนการผลิต และการรับรู้ของผู้บริโภคค่ะ ในส่วนของปัจจัยภายในนะคะ ธุรกิจมีจุดแข็งหลักที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถตอบโจทย์ตลาดที่ใส่ใจสุขภาพ แต่ต้องเผชิญกับความท้าทายในด้านต้นทุนการผลิตที่สูง และการผลิตที่ซับซ้อน รวมถึงการสร้างการรับรู้ในตลาดที่ยังไม่คุ้นเคยกับวัสดุธรรมชาติค่ะ แผนบริหารจัดการนะคะ ชื่อกิจการนะคะ บริษัทสายใยฝ้าจำกัด ที่อยู่หรือที่ตั้งกิจการนะคะ 199 หมู่ที่ 9 ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 84100 ค่ะ รูปแบบการดำเนินของธุรกิจนะคะ จะเป็นรูปแบบบริษัทจำกัดค่ะ ทุนจดทะเบียนจะอยู่ที่ 50 ล้านบาทค่ะ แผนผังขององค์กรนะคะ ตำแหน่งที่สูงสุดเลยนะคะ จะเป็นตำแหน่ง CEO ค่ะ แล้วก็อีก 5 ปัจจัยนะคะ 5 บุคลากรหลักนะคะ ก็คือฝ่ายปฏิบัติการ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายการเงิน ฝ่ายวิจัยและพัฒนา ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ แผนการตลาดนะคะ การกำหนดลูกค้าเป้าหมาย 1 กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักค่ะ โครงการก่อสร้างและผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ลักษณะนะคะจะเป็นบริษัทก่อสร้าง โครงการพัฒนาอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัย เช่น คอนโดมิเนียม บ้าน บ้านจัดสรร และอาคารสำนักงานค่ะ ความต้องการนะคะ ผลิตภัณฑ์ฝ้าเพดานที่มีความแข็งแรง น้ำหนักเบา เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีดีไซน์ที่ตอบโจทย์กับลูกค้าค่ะ ลูกค้ารายย่อยนะคะ หรือว่าเจ้าของบ้านนะคะ ลักษณะนะคะจะเป็นเจ้าของบ้านหรือผู้ที่กำลังปรับปรุงและตกแต่งบ้านค่ะ ความต้องการนะคะ วัสดุที่ราคาไม่แพง ดูแลรักษาง่าย และเป็นมิตรต่อสุขภาพค่ะ 2 นะคะ การกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายตามพฤติกรรม ลูกค้าที่รักสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นผู้บริโภคที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน ลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์ วัสดุใหม่ๆ และการใช้งานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ค่ะ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายตามรายได้นะคะ ระดับกลางถึงสูงนะคะ จะเป็นกลุ่มที่สามารถลงทุนในวัสดุคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับโครงการหรือบ้านของตนเองค่ะ ระดับทั่วไปนะคะ ผู้บริโภคที่มองหาผลิตภัณฑ์ราคาคุ้มค่าแต่ยังคงคุณภาพดีค่ะ กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ 1. กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ ชูจุดเด่นด้านความยั่งยืนและดีไซน์ที่หลากหลาย พัฒนานวัตกรรม เช่น การกันน้ำกันเสียง 2. กลยุทธ์ทางด้านราคา ตั้งราคาที่เหมาะสมแข่งขันได้ เสนอโปรโมชั่นและส่วนลดสำหรับการสั่งซื้อปริมาณมาก 3. กลยุทธ์การจัดจำหน่าย ขยายช่องทางผ่านร้านค้าออนไลน์และตัวแทนจำหน่าย เจาะตลาดใหม่ในประเทศอาเซียน 4. กลยุทธ์การส่งเสริมการขาย โฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ เข้าร่วมงานแสดงสินค้าและจัดโปรโมชั่น 5. กลยุทธ์ความสัมพันธ์กับลูกค้า บริการหลังการขายรับประกันสินค้าและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการติดตั้ง จัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับการเลือกใช้และติดตั้งฝ้าเพดานสำหรับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายค่ะ แผนการผลิตนะคะ ดังแสดงในตารางนะคะ จะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์และเครื่องมือการผลิตค่ะ บริษัทของเรานะคะจะมีเครื่องจักรดังนี้ค่ะ เครื่องตัดและสับเส้นใย เครื่องผสมวัตถุดิบ เครื่องอัดขึ้นรูป เตาอบ เครื่องตัดแต่งขอบ เครื่องขัดพื้นผิว เครื่องตรวจสอบคุณภาพ และเครื่องบรรจุและแพ็คสินค้าค่ะ แผนการผลิตนะคะ ข้อมูลการผลิต 1. ข้อมูลพื้นฐานในการผลิตนะคะ กำลังการผลิตรวมจะอยู่ที่ 2,000 แผ่นต่อวันค่ะ ระยะเวลาการผลิตนะคะจะ 8 ชั่วโมงต่อกะการผลิตค่ะ ประเภทผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้นะคะ แผ่นฝ้าเพดานมาตรฐาน แล้วก็แผ่นฝ้าเพดานแบบพิเศษค่ะสำหรับโครงการเฉพาะ รายละเอียดวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะคะ มีเส้นใยสับปะรดค่ะ เป็นวัตถุดิบหลักที่ให้ความแข็งแรงของแผ่นฝ้าค่ะ ได้จากเกษตรกรและโรงงานแปรรูปเส้นใยสับปะรด ใช้ปริมาณ 2-3 ตันต่อวัน หรือ 60-90 ต่อเดือนค่ะ สารยึดเกาะ เรซิน ซีเมนต์ ใช้สำหรับเชื่อมเส้นใยให้ยึดติดกันเป็นแผ่นฝ้า ใช้ปริมาณ 500 กิโลกรัมต่อวัน หรือประมาณ 15 ตันต่อเดือนค่ะ 3. สารเพิ่มคุณสมบัติหรือสารกันไฟ ใช้เพิ่มประสิทธิภาพให้แผ่นฝ้ามีคุณสมบัติกันไฟ ใช้ปริมาณ 50 กิโลกรัมต่อวัน หรือประมาณ 15 ตันต่อเดือนค่ะ แผนผังกระบวนการผลิตนะคะ 1. การเตรียมวัตถุดิบ รับเส้นใยสับปะรด 2-3 ตันต่อวัน คัดแยกและทำความสะอาดวัตถุดิบ ตัดและสับวัตถุดิบให้ได้ขนาดที่เหมาะสม 2. การผสมและการเตรียมส่วนผสม ผสมเส้นใยสับปะรดกับเรซินและซีเมนต์ 500 กิโลกรัมต่อวัน เติมสารกันไฟ 50 กิโลกรัมต่อวัน 3. การขึ้นรูป นำส่วนผสมเข้าสู่เครื่องพิมพ์ กดอัดด้วยเครื่องจักรเพื่อให้ได้ขนาดและความหนาที่ต้องการ 4. การอบแห้งและการแปรรูป นำแผ่นฝ้าเข้าสู่กระบวนการอบ เพื่อลดความชื้นด้วยเครื่องอบที่อุณหภูมิ 150-200 องศา ตัดแต่งขอบและขัดพื้นผิวให้เรียบ 5. การตรวจสอบคุณภาพ ตรวจสอบความหนา ความแข็งแรง และความสม่ำเสมอของแผ่นฝ้า คัดแยกแผ่นที่ไม่ได้มาตรฐานออก 6. การบรรจุและจัดส่ง บรรจุแผ่นฝ้าเพดานตามมาตรฐานของขนส่ง จัดเก็บในคลังสินค้าและดำเนินการจัดส่งให้กับลูกค้าค่ะ แผนการเงินนะคะ ดังแสดงในตารางนะคะ จะเป็นการกำหนดโครงสร้างการลงทุนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประมาณการยอดขายค่ะ การประมาณจุดคุ้มทุน การประมาณการระยะเวลาคืนทุนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแผนฉุกเฉินและประเมินความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงในด้านการบริหารการจัดการนะคะ ลักษณะของปัญหาคือการขาดแคลนบุคลากรสำคัญ ความขัดแย้งภายในองค์กร ผลกระทบนะคะก็คือการดำเนินการหยุดชะงัก ขาดความต่อเนื่องในการบริหาร แนวทางการป้องกันและแก้ไขนะคะ ก็คือวางแผนสืบทอดตำแหน่งและทักษะพนักงานค่ะ จัดทำแผนสำรองสำหรับการทำงาน ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรและความสามัคคีค่ะ ความเสี่ยงทางด้านการตลาดนะคะ ก็คือลักษณะของปัญหามันคือ การลอกเลียนแบบสินค้า การเปลี่ยนแปลงความต้องการของตลาด ผลกระทบนะคะ สูญเสียส่วนแบ่งการตลาด ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ลดลง แนวทางป้องกันการแก้ไขนะคะ จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา พัฒนาผลิตภัณฑ์และปรับปรุงกลยุทธ์ตามเทรนด์ใหม่ สร้างความแตกต่างและจุดเด่นของแบรนด์ค่ะ ความเสี่ยงทางด้านการผลิตนะคะ ราคาวัตถุดิบอาจผันผวน ขาดแคลนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ ผลกระทบ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น การผลิตล่าช้าและส่งมอบไม่ตรงเวลา แนวทางการแก้ไข ทำสัญญาซื้อขายวัตถุดิบล่วงหน้า หาซัพพลายเออร์สำรอง ปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ความเสี่ยงทางด้านการเงิน รายได้ลดลงจากเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน ผลกระทบไม่สามารถชำระหนี้หรือค่าใช้จ่ายได้ เสี่ยงต่อการขาดทุนและธุรกิจหยุดชะงัก แนวทางการป้องกันและแก้ไขนะคะ จัดทำงบประมาณและวางแผนกระแสเงินสด เปิดวงเงินสินเชื่อระยะสั้น กระจายช่องทางจำหน่ายและเพิ่มยอดขาย ความเสี่ยงสุดท้ายนะคะ เป็นความเสี่ยงภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉิน ลักษณะของปัญหานะคะ จะเป็นภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมหรือไฟไหม้ การเปลี่ยนแปลงของกฎหมายหรือข้อบังคับ ผลกระทบนะคะจะเกิดการหยุดชะงักของสายการผลิต ความเสียหายต่อทรัพย์สินและต้นทุนสูงขึ้น แนวทางป้องกันและแก้ไขนะคะทำประกันครอบคลุมทรัพย์สินและความเสี่ยง จัดทำแผนฉุกเฉินและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ปรับตัวตามกฎระเบียบใหม่ค่ะ ดิฉันนางสาวศรินทรา มาตรา รหัสนักศึกษา 6540311525 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ